ตลก.เตือน อย่าหลงเชื่อ อย่าแชร์เพจปลอมอ้างชื่อผู้จัดการตลาดหลอกลงทุน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลท.ระบุว่า ตามที่ปรากฏเพจ Facebook ที่แอบอ้างภาพ และชื่อของกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมถึงไลน์ที่แอบอ้างภาพและแสดงตนว่าเป็นผู้บริหารของตลาดหลักทรัพย์ เพื่อชักชวนให้เข้าร่วมอบรมลงทุนหรือลงทุนนั้น ตลาดหลักทรัพย์ขอเตือนผู้ลงทุนและประชาชนอย่าหลงเชื่อ อย่าแชร์เพจปลอมและโซเชียลมีเดียที่แอบอ้างดังกล่าว รวมถึงอย่าหลงเชื่อและแชร์เพจปลอมหรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่มีการใช้โลโก้ ชื่อองค์กร สถานที่ ชื่อ และภาพผู้บริหารของกลุ่มตลาดหลักทรัพย์ ตลอดจนภาพบุคคลในตลาดทุน และบุคคลมีชื่อเสียงเพื่อหลอกลวงให้ร่วมลงทุน ทั้งนี้ตลาดหลักทรัพย์ขอแจ้งว่า ตลาดหลักทรัพย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเพจโซเชียลมีเดียหรือโฆษณาชักชวนลงทุนดังกล่าว โดยผู้ลงทุนสามารถติดตามข้อมูลการลงทุนของตลาดหลักทรัพย์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโซเชียลมีเดียของทางการของตลาดหลักทรัพย์ หรือสอบถาม เซ็ต Contact Center ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 เก้า